สวัสดีนะคะท่านผู้ชม FC แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะตอนนี้แอดก็มาอยู่ที่เขื่อนห้วยขนาดมอนนะคะ ท่านผู้ชมคะ ก็วันนี้จะมาหาคุณพี่ผู้โชคดีนะคะ แล้วก็จะมาขอโชคขอลาภกับต้นม้าลายไปฝากกับ FC ทุกท่านนะคะ ก็ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะคะ เนี่ยนะคะก็งวดที่ผ่านมาคุณพี่คนเลี้ยงวัวนะคะ ท่านผู้ชมก็เป็นผู้โชคดีด้วยนะคะ แอดเลยอยากจะไปถามคุณพี่ดูนะคะ ว่าคุณพี่ได้ตัวเลขมายังไงนะคะ เนี่ยนะคะวัวก็ กำลังกินหญ้านะคะ ท่านผู้ชมอากาศสดชื่นมากนะคะ แต่ว่าร้อนไปหน่อยนะคะ ท่านผู้ชม บรรยากาศที่เขื่อนห้วยขนาดมอนนะคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณพี่เจ้าของวัวกันนะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาก็เป็นผู้โชคดีนะคะ
เดี๋ยวไปคุยกับคุณพี่ผู้เลี้ยงวัวนะคะ คนเลี้ยงวัวได้ข่าวว่าโชคดีเหรอคะคุณพี่สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะคุณพี่
จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะได้ข่าวว่าคุณพี่โชคดีใช่ไหมคะพี่
จ้า
อ๋อ ถูกเยอะไหมคะพี่
50 บาทจ้า
ได้50 บาท ถูกตัวไหนคะ
เอ๊ะ
6556บ่
6556จ้า
ถูก 6556เนาะ
56
จ้า
56เนาะหวยออกล่าง 56เนาะ
656
56 เนี่ยก็กลับเป็น
จ้า
อ๋อ
6556อ่ะ
ได้ตัวเลขมายังไงเนาะคุณพี่
เอาพอดีกินมาก็เห็นกับสเด็กลังลูก
อ๋อ
เห็นกับใบพลู
ใบพลู
จ้า
อ๋อ
เห็นชัดเจ้าเลยจ้า
อ๋อ เห็นตัวเลขจากใบพลู
จ้าก็พากัน
ชัดแจ๋วเลยใช่ไหมคะ
จ้าก็พากันซื้อ
อ๋อ
วันนี้คุณพี่กินหมากหรือยังคะ
ค่ะ
ยัง
<laughs> งวดนี้ยังไม่ได้เนาะอยาก
วันนี้ยังไม่ได้เลยค่ะ
ยังไม่ได้กินหมากไง
อ๋อ <laughs> ได้โชคกับใบพลูเนาะ
ใบพลู
ใบพลูที่กินหมากนะคะ ท่านผู้ชม คุณพี่ก็ กำลังจะกินหมากเนาะพอ
เออ ก็เห็นเลขอยู่ในใบพลู
เห็นตัวเลขขึ้นที่ใบพลูนะคะ ท่านผู้ชมเป็น56ใช่ไหมคะ
จ้า
เห็น2ตัวเองบอกพี่
สองตัวเองจ้า
อ๋อ ก็เลยโชคดีใช่ไหมคะ
โชคดีได้50 บาท
โอ้ยดวงเฮงมากๆเลยค่ะคุณพี่เนาะ โอ้ยเสียดาย แอดไม่ได้ซื้อตามแอดไม่รู้เลยพี่เนาะ งวดนี้ก็ยังไม่ได้เนาะพี่เนาะ
งวดนี้ยังไม่ได้เลยค่ะ
อ๋อจ้า
เดี๋ยวต้องหาพลูมาให้เอ็ดมาให้คุณพี่กินแล้วคุณพี่
<laughs> งวดนี้ได้ตัวไหนบอกแอดด้วยนะคะคุณพี่
จ้า
จ้า แอดก็ขอขอบคุณคุณพี่มากนะคะ ที่ให้ข้อมูลดีๆกับ FC นะคะ ขอบคุณค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่นะคะท่านผู้ชมคะก็คุณพี่คนเลี้ยงวัวก็กำลัง จุดธูปจุดเทียนขอโชคขอลาภกับต้นม้าลายนะคะ ท่านผู้ชมคะงวดนี้ก็จะตามต่อให้นะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมๆกันนะคะ ซึ่งงวดที่ผ่านมาก็แอดมิวเป็นคน เห็นตัวเลขนะคะท่านผู้ชมค่ะแต่ว่าแอดก็ไม่เห็นกับเขานะคะเพราะว่าแอดมิวเป็นคนเห็นนะคะ ใช่ไหมคะแอดมิว
อ๋อใช่ค่ะ
อ๋อ
พอดีไม่ได้เห็นที่ต้นแต่เห็นตรงรากตอนนี้ที่มันมีอะไรไม่รู้ก็เลยถ่ายลงคลิปไปจ้ะ
อ๋อ เห็นเป็นตัวไหนเนาะ
วันนั้นก็เห็นตรงนี้บ่
มัน เลขท้ายมัน156
156
จ้ะ
โอ
ก็ถ่ายลงคลิปไป
้ยเนาะ
ว่าได้เคยไงเนาะเนาะ
ใช่วันนั้นเห็นแอดมิวถ่ายนั่นแหละแต่ว่าแอดละอองไม่ได้ถ่ายเนาะ
แต่ จ้ะ จ้ะ
<laughs>
แอดก็ถ่ายลงไปแต่ไม่ได้เอาไปสรุปตัวเลขแต่ไปหาซื้อหวยอยู่แต่มันอั้น
อ๋อ อ๋อก็เลยไม่ได้เนาะ
ไม่ได้เลขมันอั้น56มันอั้น
จ้ะ วันนี้ก็เลยมาตามต่อเนาะแอดมิวเนาะ
จ้ะ
ตายายตาเจมยายอ่านที่อ่ะเอ้ยชุบเอ้ยเลือกกุดเจ้าข้าง
นี่นะคะท่านผู้ชม
คือไปเอกมือชูไปเรียบคุณเจ้านี่คุณเจ้ามาซุ่มชุชมเรียบนี่
เอ้ยเนี่ย มูตะอ่ะเนี่ย ตาบด ตั้งตาบดตั้งนกแก้วไอ้มูตะอ่ะเนี่ย
ตาบุตมึงเองโม่ปรับในพุทธ
มูตะเนี่ยตายายตะเนี่ยจุดเอากุนเจ้าสนาเนกุนเจ้ายากรานให้มือกระรึงกระกระไดเองจ้ะ
เปลี่ยนเลยเพียงแต่ปรับคุณเจ้า
เอ้ยช่วยกุนเจ้าเอ้ยปรับเอ้ยเอฟซีกี่เตาตะเนี่ยเอ้ยกี่บ้านสตางบ้านมาช่วยเธอบนเธอเตียนกี่บ้านมันบ้านเพียง
ใช่เนาะ
ไปถือกายเอเวเด้อตั้งอ่ะเนี่ยตั้งตายายตั้ง
ไหนเดี๋ยว แอดจะพาท่านผู้ชมมาส่องดูนะคะ
ตั้งตายนะ
ตรงที่
คือเลยเองนะ
เดี๋ยวส่องตรงนี้ก่อน
เนอะทนินี่มันแต่
นี่ตรงที่แอดมิวเป็นคนเห็นงวดที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมแอดมิวก็จะเห็นตัวเลขตรงจุดนี้นะคะ ตัวเลข ทำไมมันสีนี้มันส่องไปไม่ค่อยเห็นเนาะ ไหน
จ้ะนั่นแหละ
ตรงนี้เนาะ
นะ
หนึ่ง
นี่
อันนี้เป็นห้าเนาะ
156 156
ไม่ใช่
อาชี้ให้ดูหน่อยสิ
อันนี้เป็นเลข5 5แล้วก็เป็นตัว
ห้า
F แล้วก็มันมี0 1 5 6ก็เอาแค่ตัวนี้ไงตัวท้าย
อ๋อเอาเลขท้าย
ไปซื้อแต่
สองตัวเนาะห้าหกเนาะ
คือไว้เลยไอ้คุณเจ้าคลั่งตัว
จ้ะแต่ไปมันอั้นเลย
อ๋อ
ไม่ได้
เอาบทเกรกเนี่ย
นี่นะคะท่านผู้ชม
ถ้าไม่อั้นก็ได้ไปแล้ว
เอาบทตาเจม
ก็เลขท้ายก็เห็น 56
ยายอ่าน ไต
เต็มๆนะคะท่านผู้ชมคะแต่ว่า
โอ้จ้าไม่จ้า
เป็นเลขอั้นแอดมิวก็เลยตัดทิ้งไปนะคะท่าน
ตาตูดยายตูด ตั้งอ่ะไอ้คนเจ้าก็มาสกล
บนเอเลยเนี่ย
ผู้ชม
น้องมู
นะคุณเจ้ามา
ก็เลยไม่โชค
ตาเนี่ย
สเกล
ดีนะคะ
มูละใบละบือ
งวดนี้ก็ตามต่อให้นะคะ
ไอ้คนไอ้เจ้าไอ้เต้า
นี่นะคะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไปส่องดูตัวเลขกับ
ตรงไงก็เอาโทรศัพท์ถ่ายดูให้เขาเอาโทรศัพท์ถ่ายที่ตัวนี้มันอันนั้นนะ
คุณพี่กันนะคะเพราะว่าคุณพี่ก็เห็นตัวเลขแล้วนะคะ
ห้าบ่ ห้า
เดี๋ยวแอดเขา
ตาตัวนั้นใช่ไหมล่ะ
คอหน่อย ไหนเห็นจุดไหนคะเมื่อกี้
มือเล็กนะเจ้าตัวที่จะได้แบบละ
เห็นเป็นตัวไหนคะ
เลขห้าไหมดูดิ
เออใช่ใช่เลขห้าจริงๆด้วยนะ
ห้าอะไรเนี่ย58บ่
ไม่รู้แหละ
เลขห้าเลขแปดตุ้ย นี่
อ๋อคุณพี่มองเห็นเป็น5กับ8ใช่ไหมคะ
นี่เลขห้าด้วยนะเลขห้าเนี่ย
อ๋อ
นี่เลขแปดตุ้ยเนี่ย เลขศูนย์บ่เนี่ยเลขสี่ จ้ะ
จะขัดตรำไป เนี่ยนะคะ ท่านผู้ชมก็ส่องไปกับคุณพี่กันนะคะ อุ้ยฝั่งนี้มองเห็นเลข5ชัดเนาะ
เนี่ย5นี่ 8นี่0บ่อะไรเยอะเลข2บ่นี่
ใช่ ศูนย์ไม่ค่อยชัดหรอก
นี่8 5 8นี่2บ่ดูสิ
อ๋อยา
จ้ะ
เอาโลด
ครับ
ไม่ได้หวงใครเลยใครเห็นใครก็ได้
มาดูด้วยกันว่านะ เผื่อน้ามองเห็น <laughs>
แต่เลข5 ใหญ่เนาะเลข
มันมีเด็กหรือเปล่าว่า
5 ใหญ่นะ
5
แห้งๆ
นี่5
เอา2 ตัว
นี่ 8
ตาดีได้ตารายเสีย
2 บ่
แล้วแต่โชคลาภใครตา
เห็นเป็น 582บ่
แล้วแต่โชคที่ว่านั่นแหละ
ได้เนี่ย เออไม่
แต่โชคเลย
เนี่ย ถ้าดู5ตัวใหญ่เนาะนี่8ตัวเล็ก อันนี้2หรือ0เนี่ยนี่ดูดีๆดินี่
เอาแค่สองพอ
2บ่ ก็มันเห็นอย่างนั้นเองเนาะ
เห็นเป็น582หรือไม่
582เนี่ย5
อ๋อค่ะ
ดูดีๆดิ
นี่นะคะท่านผู้ชมทางบ้านก็ส่องไปกับคุณพี่กันนะคะ
ดูเอง นี่แตรนะ
คุณพี่มองเห็นเป็น 582 582นะคะท่านผู้ชม
นี่มันเรียงกัน 8 2
เพราะว่าคุณพี่ก็เคยได้โชค จากต้นมะลายมาแล้วนะคะ3ตัวนะคะท่านผู้ชม แต่ว่างวดที่ผ่านมาก็ ที่คุณพี่รูปก็ไม่เข้าเนาะงวดที่ผ่านมาเห็น114เนาะ
ไม่เข้า 114
แต่ว่าแอดมิวเป็นคนเห็น56นะคะท่านผู้ชม ก็ถือว่าตัวเลขเข้าอยู่นะคะ
เห็นอยู่แต่ เลขอัน
ไม่ได้ เลขอั้นก็เลยตัดทิ้ง
เสียดายมันได้น้อย
เสียดาย อ๋อ
มันได้น้อยเลย
โอ้มีใครมาเขียนไว้นั่นน่ะ30น่ะ
อ๋อ
จ้ะ
คุณพี่เห็นเหมือนกันใช่ไหมคะ
นั่นแหละ
อ๋อ นี่นะคะท่านผู้ชมจะอยู่สูงมากนะคะท่านผู้ชม
ฉันต้องขึ้นไปดูที่เห็น
ไม่รู้ว่า จะส่องเห็นไหมคะ
อ๋อนี่นะคะ
เลข 3 เลข0 นี่บ่
เดี๋ยวแอดจะขยายดูนะคะ
ใช่
เลขศูนย์ของเรือ
เลข
เลข0
สาม
3 แล้วก็เลข0นะคะท่านผู้ชม
เลข 3 เลข3อันนี้เลข3
มันเยอะจริงเยอะงูดักทุกข้างมุก
นี่เลข
เห็นเป็น3กับ0ใช่ไหมแอดมิว
ใช่ค่ะ
โอ
อ๋อ
เป็น้ 3กับ
ยตา
แอด
0
ก็ขึ้น
มิ
นะคะ
ไปเขียนให้ทำบุญยอดเนาะ
วเป็นคนมองเห็นคนแรกนะคะท่านผู้ชม
โอ้ยตาเขียนไว้นานแล้ว
เผื่อว่าแอดมิวเป็นคนมีดวงเหมือนกัน
เลข
ไม่ได้เอา
นะคะ
3เลข 0
ลงมา
โอ้
ใช่มองเห็นมา
อ๋อ
แต่เห็นพวกล้านมานี่มันสิเป็นยังไงบ่นี่มัน
เลยเลข 3เลข 0
แต่ว่าอยู่สูงมากนะคะท่านผู้ชมคะมืออาจจะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะคะเพราะว่าอยู่สูงนะคะ
ตามมาเอาขึ้นไว้อยู่ข้างบน
อยู่สูงมากเลย
แล้วอันนี้อะไรเนี่ย
ไหน
ผมว่ามันเลข3
ฮะ
ตรงนั้นก็เป็นเลข3เลข0นะคะ
อ๋อ
น่าจะ
ท่านผู้ชมก็มองดูนะคะ
ไหนตรงนี้บ่ลุง
37 หรือ38
นั่นแหละ
ว่ามองเห็นเหมือน
นี่แหละ
อะไร
กันไหมนะคะท่านผู้ชม
อ๋อ
ลุงเห็นเลขอะไร
ชอบก็ตามนะคะไม่ชอบก็ผ่าน
ไหนเห็นตรงไหนลุง
ตรงนี้บ่
นะคะ
ยังไงนั่นแหละนั่นแหละ
มันอยู่สูงนะคะมือแอดก็ไม่นิ่งนะคะ
แกเอาน้ำออกให้ฉันไหมเนี่ยดูไฟฟ้าอะไรนั่นน่ะ
ดูเล็บ
เห็นไหม
ไม่มีเลย
37หรือ38เนี่ย
เกี่ยงกานะ
ข้างบน
อ๋อ
เกี่ยงกา
30บอกข้างบน
ค่ะ
30
30บอก
ข้างบน30ค่ะ
ข้างล่างนี่อะไรข้างล่างเนี่ย
ไหนตรงไหน
อ๋อ
น่าจะ
นั่นแหละนั่นแหละ
นี่บ่
นั่นแหละ
อ๋อข้างล่างก็มีตัวเลขใช่ไหมคะ
มือมือ
ดูเอา
มันมี3ตัวเดียวนะเนี่ย
ไหนตัว
อ๋อ
ดูดีๆดิลุง
3ตัวเด่น
3เองนะ
แล้วลุงเห็นเป็นตัวไหนคะคุณลุง
ไม่รู้
คุณลุงบอกว่ามีตัวเลขนะคะท่านผู้ชม
เออแบบกะเล็กไอ้นั่นเนาะ
38 387บ่385 บ่
อ๋อ คุณพี่เห็นเป็น387
ผมว่าเลขตัวกลางเป็นเลข7นะ
หรือไม่ก็
นี่นะ
อ๋อ
เลข7
ตัวท้ายตัวห้าเนาะ
มันมืดอะไร
ในตรงไหนชี้ได้ไหม
ครับ นั่นแหละตัวกลางอ่ะเลข7
วิลมุกนะงุบอยู่
เห็นขนาดไปแหง
ปี
มึน
ยังจะล้มแล้ว
7อะไรก็ยังว่าอยู่นั่นเลข5 5 5
เจ็ด
อ๋อตรงนี้ใช่
5 7อะไรนั่น
อ๋อ
ห้า
โอ้มันเป็นเลข7อยู่แต่
โอ้ใช่
5 7แล้วเลขอะไรเลขอะไรเนี่ย
โอ้ใช่ใช่ในกล้องก็มองเห็นเป็น57เหมือนกัน แต่ว่า
5 7ไอ้อะไรนั่น ตัวสุดท้ายตัวอะไรเนาะ ตัวสุดท้าย
ผมว่าเป็นห้า
เดี๋ยวก่อนขึ้นเลขเอง
ท้าย
มันมืดเลยเนี่ย
ทางนี้นี่มามองทาง
เนาะ
มันสูง
นี้
มองไกล
พวกปีก
มันสูง
บอกตายายเลยบอกให้เอาเลข
เงย
ตายายเอ้ยแนวยก
คุณลุงก็เห็นเป็น 57 ใช่
เคยเตี้ยเตี้ย
โมปีเตียดนะ
ไหมคะคุณลุงเนาะ
รู้จังกานะ
พวกปีกคนเจ้า
มืดนะคะท่านผู้
ตัวสุดท้าย
ตา
ชมมันจะกล้องมันจะ
มันเรียกอะไร
อ๋อตัวสุดท้ายไม่ค่อยชัดค่ะคุณลุง
มืดหน่อยนะคะเพราะว่า มองเห็น
5 7
เตียดห้อยจนเตียดเตียดนึง
สูงนะคะ
อะไร
มึน
5 7
ด้วย
นะ
เนาะ
อะไรนะ
คนเจ้ามึนนะ
มันสูงเลยมองไม่ค่อยชัดนะคะไอ้กล้องมันเลย
เตียนเจ้ามวยกวน
เนาะ
5 7
เลย
อุ้ย57ชัดมากเลยเนี่ย
คนเจ้ากวนเคยเจ๊กูพวกปีก
5 7แล้วก็ตัวสุดท้ายมันเลขอะไรก็ยังว่าอยู่นี่
57
เลขห้า
แต่เหมือนเลข5เนาะ
575 บ่
มันเลขห้า
575เหรอ
575 บ่
575แหละใช่
ผมก็คิดไปอย่างนั้น
อ่ะคุณพี่ไปชี้บอก FC หน่อยได้อย่าไม้ไปชี้เอาไม้ไปชี้พี่
นึกเอ้ยเมื่อกี้แต่จงอนมั้ย
มือก็
นู่นนู่นเอ้ยเอ้
575
เพราะว่าอยู่สูงค่ะท่าน
ยอมจงอนเอ้ยนู่นเอ้ย
มันอยู่
ผู้ชม
จงอน
สูงมันก็จะมืดมืดหน่อยนะ
นั่นแหละให้
อ๋อตรง
คะท่านผู้ชม
นี่
นั้นเป็น 5 เนาะ
มองไม่ค่อยชัด
7
5 7
7
7
5
5โอ้ดูไปดูมาก็ได้3ตัวนะคะท่านผู้ชม
5
อันนี้
ข้างบนก็3กับ 0 เนาะ
30 เนี่ย
ข้างบน 30จ้ะ
จ้ะ
ข้างบน 30ตรงนี้นะคะท่านผู้ชมเป็น30นะคะ
เด็กล่าง 30
แล้วก็
วันนี้ก็เลขอยู่สูงมากเลย
สูงเมื่อยคอเมื่อยมือ
เมื่อยมือแล้วกล้องมันก็จะ
<laughs>
ไม่ค่อยไอ้นี่นะ
ก็กล้องก็จะสั่น
กล้องก็จะสั่นแล้วกล้องมันก็จะ
จะโชคใคร
ตรงนี้ก็
ถ่ายแบบไอ้นี่นะ
โชคมันจริงๆเลย
เป็น 575นะคะท่านผู้ชมคะ วันนี้ก็เห็น 3ที่3 จุดนะคะท่านผู้ชม
อีตา เนี่ยมันอัลมาเอิดเล็กเบอร์ด้วยนะ
ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะว่าจะชอบตัวไหนได้บ้างนะคะ
โอ้ 385 พอเจนบ่มัวแม่กนาลูกเอง
วันนี้มี 30 03
เน่แต่ติงเซ่เต้
575
575
575นะคะแล้วก็
ตายายโอ้ยเตี้ยเตี้ย
575กับ 30ผมจะมานี่อีก
คุณพี่
พวกปีก
โอ้
เป็นคนเห็น
57
582เนาะ
582
อ๋อของคุณพี่ก็มองเห็นเป็น 582เนาะ
หนูอมគេថា បើចេញ575បើចេញ
อ๋อ
โอ้ยดังด้วยแหละถึงช่องจอม
30 គិត នឹងមួយណា
อ๋อ
มาคุณพี่
57ฮะ
นี่มาทายอยู่อ่ะ532อ่ะ
ที่เลือหนูตาม
582
นาตรา
มันออกตรงนั้นวะ
นี่นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณพี่กันนะคะคุณพี่เห็นชัดไหมคะคุณพี่
ชนต้นไม้
ชัดครับ
อ๋อบอก FC ชัดๆหน่อยค่ะเห็นตัวไหนบ้างคะ
575
575 3ตัวใช่ไหมคะ
3 ตัว
โอ้ถ้าตัวนี้ถูกคุณพี่จะมาที่นี่อีกใช่ไหมคะ
จะมาอีก
อ๋อค่ะ
มาแล้วเนาะมันดังจนโด่ง
ใช่ค่ะ ก็ตายายก็จะให้โชคนั่นแหละ
30
ข้างบน30เนาะ
30
จ้ะข้างบน30แล้วก็ถัดมาจะเป็น575เนาะจ้ะ
2112
ค่ะแอดก็ขอให้คุณพี่โชคดีนะคะคุณพี่ค่ะโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับผม
อันนี้ได้อะไร